สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ที่มีชื่อว่า RMUTP Live ซึ่งเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หากคุณผู้ฟังติดตามรับฟังแล้วนะคะ ชื่นชอบรายการเนี่ยสามารถกดติดตามเพจของเราได้ในนั้นมีรายการต่างๆมากมาย คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยาศาสตร์ก็มีรายการภาษารายการสอนทำอาหารนะคะ รวมไปถึงรายการกระแสสังคมหรือรีวิวการอ่านหนังสือ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็ไปเลือกฟังติดตามรับฟังกันได้นะคะ สำหรับ สิบ นาทีคดีดังในวันนี้ค่ะ ก็เราเดินทางกันมาถึงวันพฤหัสบดี ซึ่งในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ฝนนำเรื่องราวของคดีวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายนะคะ ไล่เรียงกันมาตั้งแต่วันจันทร์ก็เป็นโจด่านช้าง เป็น ชัยภูมิป่าแสงนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคิวที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานค่ะ เป็นเรื่องราวที่ใครๆก็ยังคุ้นๆกันอยู่นะคะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกราคมเนี่ยมีข่าวคราวที่ตำรวจวิสามัญฆาตกรรมผู้ร้ายรายหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุมีคดีมีหมายศาลตามจับกุมตัวมากมายหลายคดีเลยด้วยกันนะคะ เรื่องราวของเขาคนนี้นั่นก็คือนายประดิษฐ์มุสิกระสง ถ้าพูดถึงชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นสักเท่าไหร่ แต่ในวงการตำรวจชาวบ้านทั่วไปเรียกนายคนนี้ว่าไอ้แกลกนั่นเองค่ะ นายประดิษฐ์มุสิกระสงหรือแกลกเนี่ย อย่างที่บอกค่ะว่าเขาคนนี้นั้นคือผู้ต้องหาหมายศาลจังหวัดพัทลุง ตรัง สงขลา รวมทั้งสิ้นแล้วกว่า สิบห้า คดี รวมไปถึงนายคนนี้นั้นเป็นมือปืนรับจ้างอันดับต้นๆของตำรวจภาคเก้า ซึ่งเขาคนนี้ได้หลบหนีการจับกุมอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา และพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยนั่นก็คือนายคนนี้มีพฤติกรรมการต่อสู้กับตำรวจมีการยิงต่อสู้แล้วก็หนีมาได้ถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วการไล่ล่าย่อมมีผู้ชนะและผู้แพ้ ผลที่เขาทำมานั้นก็ส่งผลให้ตัวเขาถูกวิสามัญฆาตกรรมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้ฝนจะมาไล่เลียงคดีของไอ้แกลกหรือนายประสิทธิ์มุสิกระสงให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน สำหรับประวัติของนายประดิษฐ์มุสิกระสงเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาคนนี้นั้นคือมือปืนรับจ้างอันดับต้นๆที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัว มีการตั้งค่าหัวในการนำจับนะคะ เอาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท เขาคนนี้ทำงานเป็นทีมค่ะมีพรรคพวกอีกสี่คน ก่อนหน้านี้นะคะ เขาได้ใช้รีสอร์ทแห่งหนึ่งในท้องที่ตำบลชะม่วง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ในการหลบซ่อนตัว แต่แล้วก็ไม่พ้นเนื้อมือของตำรวจค่ะ เพราะว่าตำรวจตามกลิ่นได้สำเร็จและก็ทำการปิดล้อมได้ นะคะ ประวัติของไอ้แกร๊กเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยาวมาจนถึงวันที่ปิดฉากก็คือ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาคือผู้ต้องหาที่ศาลต้องการตัวนะคะ หลายพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นศาลจังหวัดพัทลุง ตรัง และจังหวัดสงขลา รวมทั้งสิ้น สิบห้า คดี ประกอบไปด้วย ข้อหาฆ่าผู้อื่นเนี่ย ห้า คดี พยายามฆ่าผู้อื่นอีก สาม คดี ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย สอง คดี ร่วมกันปล้นทรัพย์ หนึ่ง คดี พยายามฆ่าเจ้าพนักงาน หนึ่ง คดี ร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง จำนวน หนึ่ง คดี ข้อหาล่าสุดของนายแกล็กก็คือข้อหาร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง และพกอาวุธปืน รวมไปถึงเครื่องกระสุนปืนที่ไม่ได้รับอนุญาต นี่ก็คือเรียกได้ว่าทั้งสิ้นแล้ว สิบห้า หมายด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่านายแกล็กและพวกเนี่ยใช้รีสอร์ทแห่งหนึ่งในท้องที่ตำบลชะมวงนะคะ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงในการหลบซ่อนตัว ในการไล่ล่าในครั้งนั้นนะคะ นำทีมโดยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน และก็เจ้าหน้าที่ทั้งสิ้นเนี่ยกว่า ห้าสิบ นาย ไปทำการปิดล้อมไอ้แกล็กมือปืนรับจ้างที่มีหมายศาลทั้งสิ้น สิบห้า คดี หลังจากที่เขานั้นพยายามหลบหนีการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ และคนร้ายรายนี้เนี่ยอย่างที่บอกมีพฤติกรรมฮึกเหิมมีการต่อสู้ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่สุดท้ายเขาก็ถูกวิสามัญเสียชีวิตนะคะ จากการที่กรณีตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยได้ทำการปิดล้อมรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลชะมวง อำเภอ ควนขนุนจังหวัดพัทลุง เพื่อจับกุมนายประดิษฐ์มุสิกระสงหรือไอ้แกร็กที่มีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี มือปืนรับจ้าง แล้วก็ผู้ต้องหาหมายศาลนะคะ สิบห้า คดี พร้อมพวก ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นมีอาวุธสงคราม มีการยิงต่อสู้ และหลบหนีการจับกุมของตำรวจไปได้ถึง สี่ ครั้งก่อนหน้านี้ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกสุรชาติธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพลาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปกำกับการด้วยตนเอง นำตำรวจภูธรภาคแปดและตชดสี่สามสี่พัทลุงเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นกว่าห้าสิบนายบุกเข้าปิดล้อมจับกุมผู้ต้องหาในพื้นที่อำเภอหัวไทรจังหวัด นครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ หลังจากที่ตำรวจเนี่ยสืบทราบว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยหนีมากบดานในพื้นที่ก็กระทำการกระจายกำลังโอบล้อมพร้อมกับตะโกนเรียกไอ้แกรกนะคะบอกว่าเฮ้ยให้มอบตัวแต่สุดท้ายแล้วค่ะก็ตามคาดในแกรกเนี่ยหรือไอ้แกรกที่ใครๆเรียกเนี่ย ก็พยายามหลบหนีวิ่งออกจากบ้านไปที่ทุ่งนานะคะในแกลกและพวกเนี่ยมีระเบิดด้วยนะคะก็ทำการขว้างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นอกเหนือไปจากนั้นกลุ่มโจรกลุ่มนี้นั้นมีอาวุธสงครามครบมือค่ะไม่ว่าจะเป็น เอช เค หรือปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ด พวกเขาเหล่านั้นใช้ในการต่อสู้นะคะแต่ครั้งนี้โชคชะตาไม่ได้เข้าข้างไอ้แกลกค่ะเพราะผู้ชนะนั้นคือตำรวจตำรวจชุดดังกล่าวก็ระดมยิงใส่ไอ้แกลกนะคะและทำการวิสามัญไอ้แกลกเสียชีวิตคาที่กลางทุ่งนาส่วนนางบุหลันภรรยาของไอ้แกลกเนี่ยก็ถูกจับกุมในพื้นที่ตำบลรามแก้วอำเภอหัวไทรนะคะ หลังจากที่เหตุการณ์สงบลงก็มีการชันสูตรก็ไปพบว่าในเป้ของนายแกลกเนี่ยมีทั้งแมกกาซีนกระสุนปืนแล้วก็มีอาวุธสงครามอื่นๆด้วยนะคะ และภาพที่ปรากฏตามข่าวนะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำการชันสูตรเนาะก็พบว่านายประดิษฐ์เนี่ยมีบาดแผลถูกยิงเข้าบริเวณที่ขาลำตัวเป็นหลักนะคะแล้วก็ทำการบันทึกเก็บข้อรวบรวมข้อมูลหลักฐานเรียกได้ว่าปิดฉาก ไอ้แกลกหรือนายประดิษฐ์มุสิกระสงนะคะมือปืนรับจ้างที่มีคดีหมายศาลสิบห้าคดีไปได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ไอ้คดีวิสามัญแบบนี้เนี่ย อืม เข้าใจตำรวจเลยเพราะว่าหลังจากที่เล่ามานะคะ ในแกลกคนนี้เนี่ยเคยโดนมีหมาย พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่พนักงานด้วยหนึ่งครั้งหนึ่งคดีแปลว่ามีพฤติกรรมในการหลบหนีแล้วก็ต่อสู้มาโดยตลอดก็ ถูกต้องแล้วที่ตำรวจเลือกวิธีการวิสามัญนั่นเอง สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ episode ปิดท้าย ก็จะเป็นเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดังสนั่นโลกโซเชียลเลยเป็นการวิสามัญในปั๊มแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวผู้ร้ายที่ได้รับผลกระทบลูกกระสุนเนี่ยก็โดนบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยๆมาเรียบเรียงปิดท้ายกันในตอนสุดท้ายของสัปดาห์นี้สำหรับวันนี้ค่ะสิบนาทีคดีดังก็คงต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีค่ะ